Crypto Top Trend วันนี้นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารคริปโตเกี่ยวกับด้านของประเทศจีนกันบ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้เองนะครับชาวจีนก็เฮสามารถที่จะใช้หยวนดิจิตอลเนี่ยวางเงินดาวน์ผ่อนรถยนต์ได้แล้วนะครับ ก็มีรายงานออกมาว่าเมืองเฉิงเจินนะครับเริ่มใช้ตัว Smart Contract นะครับของหยวนดิจิตอลวางเงินดาวน์สำหรับเพื่อซื้อรถยนต์ได้แล้ว ซึ่งมันเป็นความร่วมมือกันกับธนาคารเพื่อการเกษตรแห่งประเทศจีนเนาะโดยตามรายงานสื่อท้องถิ่นนะครับเขาบอกว่าผู้บริโภคกลุ่มแรกที่ซื้อรถยนต์นะครับด้วยสัญญา smart เนี่ยได้สำเร็จเมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาเนาะแล้วก็ผ่านการกำกับดูแล ในเขตของเผิงซานนะครับ ก็อันนี้เป็นในส่วนของภาคการเกษตรของเขาที่เป็นในส่วนของธนาคารเพื่อการเกษตรของประเทศจีนเนาะก็ คนจีนเนี่ยเขาเริ่มใช้ในส่วนของหยวนดิจิตอลกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการซื้ออะไรที่มันใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ แต่ว่าครั้งหนึ่งนะครับที่มันเกิดความกังวลเขาบอกว่าวิธีการนี้จะส่วนของการวางเงินดาวน์เพราะว่ามันที่จะเอาเงินเนี่ยไปไว้ในส่วนของตัว Smart Contract ก่อน โดยที่ลูกค้ายังไม่ได้รับรถถูกไหมครับเพราะมันมีการจองกันนั่นนี่นู่นลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยไว้วางใจ แต่เมื่อตัว Smart Contract ตัวนี้มาปุ๊บว่าเมื่อเขาโอนเงินไปแล้วเนี่ยถ้าเขายังไม่ได้รับรถเนี่ยเงินมันยังจะไม่ถูกโอนไปหาตัวในส่วนของบริษัทรถยนต์นะครับ มันจะยังเก็บไว้ตรงกลางก่อน แล้วหลังจากนั้นเมื่อลูกค้าได้รับรถแล้วก็ยืนยันมันถึงจะโอนเงินไป อันนี้ก็เหมือนกับเวลาเราซื้อของ Lazada อะไรพวกนี้ถูกไหมครับ หรือว่า Shopee คือเราได้รับของตรวจของเรียบร้อยแล้ว ถึงจะโอนเงินยืนยันว่าเราพอใจแล้วก็ถึงจะโอนกลับไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของประเทศที่เขาเริ่มนำส่วนของตัว Smart Contract มาใช้นะครับ ซึ่งรถยนต์ก็เป็นรถยนต์ในประเทศจีนของเขาเองนะ มันไม่ใช่รถยนต์แบบแบรนด์หรูหรือว่ารถยนต์ต่างประเทศเนาะซึ่งก็เป็นแบรนด์ในส่วนของประเทศของเขาเอง ต่อมาครับก็เป็นข่าวของ Bitcoin เนาะซึ่งวันนี้ก็เกิดเรื่องเจ๋งๆขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ผู้พัฒนาจารึกเครื่องจำลองครับ Nintendo 64 บนเครือข่าย Bitcoin Arduino ได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องขอเท้าความกลับไปดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้นะครับ ตัว Bitcoin Arduino เนี่ยก็มีการจารึกกระแส NFT ขึ้นมาแล้วถูกไหมครับ ก็มีความฮือฮาคึกคักแล้วก็แบบโอ้โหคนถล่มมากเลยในช่วงของตลาดหมีที่ผ่านมาเนาะคนเข้าไปอย่างแบบล้นหลามกันจนเขาบอกว่าเอ้ยการที่จะไปทำอะไรแบบนั้นบน Bitcoin เนี่ยมันไม่ดีนะ แต่ต่อมาก็กลับกลายเป็นว่าเริ่มฮิตเริ่มฮิตคนเริ่มทำแล้วก็แม้กระทั่งในส่วนของ NFT ไปทำแต่ตอนนี้ในส่วนของ Nintendo 64 ก็ได้มีการจารึกลงไป ด้วยอันนี้นะครับเขาก็ได้ทำในส่วนของตัวเครื่องจำลอง64เนี่ยขึ้นมาเอาไว้บนเครือข่าย Arduino เนาะที่ประมาณ6 61,648,429 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาใช้ในส่วนของ Google นะครับในส่วนของการบีบอัพไฟล์ ซึ่งการที่เขาเนี่ยทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าการจารึกอะไรแล้วแต่บน Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ปริมาณในส่วนของตัวจำนวนบล็อกที่ค่อนข้างเยอะ NFT อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยในส่วนของผู้พัฒนาของตัวเกมตัวนี้นะครับเขาก็ได้มีการใช้เทคโนโลยีของ Google ที่ Google พัฒนาขึ้นมาครับ แล้วก็บีบอัพไฟล์ลงไปได้มากกว่า 80%ซึ่งมันแทบที่จะไม่สูญเสียไฟล์ของตัวเกมเลยก่อนที่จะถูกเอาไปบันทึกไว้บน Bitcoin Arduino ซึ่งอันเนี้ยอาจจะมีคนทำตามก็ได้ เพราะว่าในส่วนของการจำลอง SNEN เนี่ยก่อนเปิดตัวเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเครื่องรุ่นหลังเนี่ยมันมีการค่าจารึกที่มันแพงเกินไป แต่ตัวเนี้ยที่เขาจำลองแล้วก็สามารถใช้ในส่วนของ Google เนี่ยเข้ามาบีอัพไฟล์ลงไปอีกเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมันทำได้นะซึ่งมันจะใช้พื้นที่น้อยมากๆนะครับอันนี้ก็หลายๆคนก็บอกเฮ้ยเมื่อวิธีการนี้มันใช้ได้เนาะ Google มีเครื่องมือที่มันดี ก็อาจจะมีต่อไปอนาคตว่าเอ้ย Bitcoin ที่เป็น NFT Bitcoin ที่เป็นเกมนั่นนี่นู่นอาจจะใช้เครื่องมือนี้มากขึ้นก็ได้แล้วอาจจะทำให้เราสามารถที่จะจารึกในส่วนของเกมหรือ NFT อะไรบนต่างๆเนี่ยบน Bitcoin ได้เยอะมากขึ้น และก็ไม่เกิดการแออัดเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีข้อกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีคนไปจารึกอะไรแบบนี้ต่างๆ มากมายเนี่ยมันจะทำให้เครือข่ายของ Bitcoin เนี่ยมันทำการแออัดได้ ไหมเพราะว่ากังวลเขาก็กังวลเรื่องนี้กังวลเรื่องของความรวดเร็วหรือว่าความแออัดของเครือข่ายนี่ก็ถ้าเกิดว่ามันสามารถลดลงไปได้แบบนี้ก็คงที่จะมีหลายคนหันมาใช้วิธีนี้นะครับก็ขอให้ตัวนี้มันรุ่งมันแล้วก็มันไปได้ไกลนะข่าวต่อมาครับมีคนที่กาวหนักมากๆกับเหรียญมีมตัวหนึ่งของตัว โซโลนาเนาะซึ่งเขาบอกว่าอาจจะมีโอกาสพุ่งได้มากกว่า 7,500% ซึ่งเจ้าเหรียญตัวนั้นนะฮะก็เคยพุ่งไปแล้วสำหรับในส่วนของเดือนที่ผ่านมานะก็พุ่งไปเยอะมากเนาะเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญหมาที่อยู่ในส่วนของโซโลนาชื่อว่า WIF เนาะซึ่งราคาเหรียญเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 0.47 ดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้นมาเนาะแต่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันไปได้ไกลเนี่ยมันอาจจะไปได้ไกลมากกว่านั้นถึง 7,200% เลย ซึ่งโหก็เป็นการที่กาวมากเลยนะเพราะว่ามันจะไปอยู่ที่ราวๆ 0.50 ดอลลาร์ก็เกือบนั้นนะถ้าเกิดแล้วก็ก่อนที่จะร่วงลงมานะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแนวต้านที่เขาบอกว่าเขาวัดจากตัวฟิโบนัชชีเนาะซึ่งอันนี้นะครับต่อให้เป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังแค่ไหนนะครับก็ไม่สามารถที่จะระบุได้แบบว่าแม่นแบบชัดเจนนะอาจที่จะผิดพลาดก็ได้เพราะว่าเหรียญตัวนี้มันเคยพุ่งมาแล้วนะครับแต่ก็อาจจะพุ่งอีกรอบนึงก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้เขาเนี่ยเข้าใกล้จุดต่ำสุดที่เขาเคยอยู่นะคือเขาลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วว่าหลังเนี้ยจะลงมาถึงจุดต่ำสุดแล้วจะดีดขึ้นหรือว่าจะลงมาถึงต่ำสุดแล้วก็ร่วงลงไปอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นครับว่าเพราะว่าตอนนี้เหรียญที่อยู่บนเครือข่ายของโซน่าเหรียญเนี่ยมีมันเยอะแล้วมันเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็ราคามันถูกถูกไหมครับเพราะว่าในส่วนของค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆของเขาเนี่ยถูกกว่า Ethereum ก็เลยทำให้ในส่วนของคนเนี่ยนิยมไปใช้ในส่วนของโซน่าสร้างเหรียญมีมกันมากขึ้นนะครับข่าวต่อมาครับ Samsung ก็จับมือร่วมกับ UOB นะครับลงทุน 3.5 ล้านดอลลาร์ในส่วนของ Startale Lab นะเพื่อเร่งพัฒนาเว็บ 3 เนาะซึ่งข่าวนี้ผมก็ต้องขอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับที่เขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนะที่ผมทำเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ได้รายงานข่าวไปนะก็ต้องย้อนกลับไปถึงเรื่องราวนั้นเลยนะเพราะว่า Samsung เนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมที่จะเปิดตัวในส่วนของแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตของเขาเองนะแต่ก็ไม่รู้ว่าความคืบหน้าแบบนี้ไปถึงไหนนะครับแต่ตอนนี้นะครับในส่วนของตัว Samsung ก็ได้จับมือร่วมกันกับในส่วนของ Startale Lab นะก็เปิดตัวเว็บ 3 นะซึ่งโทเค็นของตัว ASTR ก็พบว่ามันมีการเพิ่มขึ้นกว่า 5% หลังจากการร่วมทุนครั้งนี้เนาะโดย Samsung Next นะครับ เขาก็เป็นบริษัทลงทุนของ Samsung นะครับแล้วก็มีการจับมือร่วมกับ UOB นะครับเป็นบริษัทลูกของ UOB ทีหนึ่งนะในสิงคโปร์ก็ได้ร่วมทุนกันนะครับกว่า 3.5 ล้านดอลลาร์ในส่วนของ Startale Lab ซึ่งเป็นการพัฒนาในส่วนของตัว Astar Network นะครับเพื่อนะครับเพิ่มการสนับสนุนการขยายตัวของผลิตภัณฑ์เว็บ3นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในส่วนของตัวเหรียญคริปโตที่ราคาพุ่งขึ้นมาเมื่อประมาณ7วันที่ผ่านมาครับตัวเนี้ยนะครับแต่ก็ยังตอนนั้นยังไม่รู้ว่า เขาเนี่ยมีการจับมือร่วมกันกับ Samsung Next หรือว่า UOB นะก็แต่วันนี้ก็ข่าวก็เฉลยออกมาแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเว็บ3ใครๆก็อ่านไปเว็บ3แม้กระทั่ง Binance นะครับเมื่อก่อนที่แบบ รุ่นเว็บ3 Binance จะมาตอนนี้ Binance ก็มีกระเป๋าเว็บ3ที่อยู่ใน Binance Global แล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของ MetaMask มีในส่วนของโอ้หลายๆคนเลยนะครับทำเว็บ3หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของค่ายเกมมือถือต่างๆเองนะที่เรารู้จักกันดีนะครับก็ทำเกี่ยวกับเว็บ3เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าแล้วก็ดึงดูดเงินทุนเข้ามาเนาะซึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่ในส่วนของตัว Startale Lab เท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีการเพิ่มทุนแล้วก็เป็น7ล้านดอลลาร์ซึ่งนะครับร่วมกันสนับสนุนก่อนหน้านี้จากตัวของ Sony Network เข้าไปด้วยนั่นเห็นไหมเพราะว่าในส่วนของเดือนมิถุนายนปีที่แล้วครับก็ได้มีการระดมทุนกันแบบนี้นะครับก็ถึงมาวันนี้นะครับก็เลยเกิดกันในส่วนของตัวเว็บ3เกิดขึ้นมาเนาะก็ถึงแม้ว่าข่าวที่เราได้รับก่อนหน้านี้อาจจะเงียบหายไปนะครับก็บางข่าวก็ค่อยๆกลับขึ้นมานะแต่ก็ในส่วนของตัวเว็บ3นะครับตัวพื้นฐานของเครือข่ายตัว Stable นะครับก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นเบต้าขึ้นมาในส่วนของตัวความร่วมมือกันของ Sony Network แล้วนะอันนี้ก็แต่ไม่รู้ว่าตัวเบต้าตัวนี้มีใช้ยังไงซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาใช้กันยังไงแล้วก็มีปล่อยให้คนทั่วไปได้ใช้หรือยังนะแต่ก็รอลุ้นนะครับว่าเว็บ3จะมาหรือเปล่าเพราะงั้นนะครับสำหรับใครนะที่อยากจะมีเหรียญเว็บ3เป็นของตัวเองหรือว่าอยากจะเก็บเหรียญเว็บ3อยู่เนี่ยก็สามารถไปดูข้อมูลส่วนของตัว CoinMarketCap กับ CoinGecko ได้นะครับว่าอนาคตเว็บ3จะมาเนี่ยอาจจะเก็บเหรียญพวกนั้นเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ